มาค่ะพี่น้องค่ะเมืองว้ายหลาบ่ได้กินตอนใหญ่สิเด้อละโชว์ซื่อ
ข่าอ่อน
อีแม่เพิ่นตำแจ่วค่ะตำแจ่วใส่ปลาแดกตอนปลากระดีค่ะแล้วก็นี่มื้อนั้นเลาจ่มว่าเอาข่าอ่อนแม่อุตส่าห์ต้มมาหน่อยโพดเอามาหมดเลยบัดทีนี้อ
เผ็ดอืยู่เด้จ้ะ
ม อืมเผ็ดอยู่ยะ
มันเป็นน้ำพริกเขียว
อืมข่าหวานหวานพี่น้อง
บักเขือก็แซ่บ
ข่ามันอ่อนอืมนี่เดี๋ยวลวกให้แม่พร้อมบักป้องแป้งหรือว่าบักงูงูงูเงี้ยวงูเขียวแล้วลวกบ่ได้แบบว่าสุกจนนิ่มไหมค่ะอื
อืมน้ำเนี่ย
มอืมมันได้หยำปดๆไหมยะหยำได้บ่ล่ะ
ใช้
อืม
แถวมันปกติแล้ว
อืมอืมบักป้องแป้งน้ำคือหลายแท้
มันเข้าในตัดมันก็เข้าไปในหั้นจ้ะต้มอันหนึ่งมันสิบ่มีน้ำ
อืมอืมน้ำมันพุ่งอืมแซ่บอืมก็มันก็ปลาหมึกล่ะเอามาโชว์ซื่อ
กินหลายแล้วเด้อ
อืมปลาหมึกหยาบหยาบ
แจ่วเผ็ดอยู่แล้วเนาะข่าอีกแต่ว่าก็บ่เผ็ดปานใดเด้อ
พี่น้องอืมมันต้องแบบนี้แหละจ้ะอืมมันเผ็ดแบบซ่าๆปนหวานไหมค่ะแล้วบ่เน้นข้าวเดะนี่เราเน้นแต่ผักกับกับอืมหม้องลำมันหีดเอาพี่น้อง แจ่วถ้วยหนึ่งนี่ จ้ำเอาจ้ำจนเหลือแต่ตอนปลาแดกตอนปลาแดกจนแห้ง
แห้งแล้วแห้งอีก
อืมนี่ตู้กับข้าวยายสมัยตะกี้ล่ะเป็นเด็กน้อย นะแม่นะ รับตำเอาให้ถ้วย ให้ถ้วยน้อยๆแล้ว ทุกมื้อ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 มีแนวมีแนวกินแนวอื่นดิแต่ว่าสิมีแจ่วนี่ล่ะ มีทุกมื้อทุกมื้อ จ้ำอยู่นี่พี่น้องจ้ำที่ล่ะ ขออนุญาตเด้อล่ะเฮ็ดให้เบิ่งนี่จังซี่นะแม่เนาะ จ้ำจังซี่จ้ำจนว่าแจ่วอันสีแดงๆสีเขียวเฮาหมดแม่พี่น้องเหลือแต่ตอน
แล้วก็ลวกผักลงมากิน
เออ พอพอพอเหลือแต่ตอนแล้วบ่เอาทิ้งเด้ จ้ำจนตอนมันหล่อนออก จังซี่ดีดิเอาแม่แม่เป็นคือกันบ่ แม่แม่น่ะน่าจะเป็นนะล่ะว่า แล้วผู้เฮาเป็นลูกเป็นหลานเฮาก็บ่ท้วงเด้ เอ้าเราพาจำเฮาก็จำอยู่หั่นล่ะจำจนหล่อน แต่ว่ามันแซ่บเนาะยายเนาะ นี่ของแถมต้องกินจั่งซี้ตั่วจ้ะ เห็นไหม อืมอืม
นมบ่แซ่บเลย
อืม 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 หีดเอา ของแซ่บ
วันนี้ก็สิได้อีกสิไปก้นค้าแกไปรอมันหลาย
อืม
เลยต้องเอา
แนวกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องง่ายๆแบบบ้านๆ แต่ละภาคก็สิมีแนวกินบ้านๆเนาะแต่ละภาค อีสานบ้านเราก็จั่งซี้แหละพี่น้อง อ่าทางใต้เพิ่นก็สิเป็นแกงใต้แกงส้มเนาะแม่เนาะน้ำพริกกะปิ ทางเหนือก็สิเป็น น้ำพริกน้ำปูติจ้ะ ภาคกลางอืมน้ำพริกอ่องสิ
น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่อง
ภาคกลางน้ำพริกหยังน้อเนาะ
ตาแดง
จ้ะ
ตาแดงแมงดา
อืม อืม แซ่บยาย
แข็งโพด
จ้ะ จักละว่า เวลาหยำมันจั่งค่อย แซ่บดีไหม อืม อืม สมัยนี้อย่าไปคุยเด้อจ้ะ สมัยนี้อย่าไปจ้ำบ่ผิดยายอืม
อืมบ่ผิด บ่เดี๋ยวมึงหนา
<laughs> คุยเอาแบบใด
คุยอยู่ปานใดยังบอกว่าอย่าคุย
หือ อืม ย้านผู้บ่าวตื่นเด้ บ่เป็นหยังดอกมีมีครอบครัวแล้ว อ้ายเพิ่นนั่นคอมเมนต์มาว่า อันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดสู่กินได้เด้ออิหยังเกาะหล่าบอกแม่ไหม กบ
มันปุ๊บ
หนึ่งกบแม่จ้ะ หนึ่งกบจ้ำแจ่วเดี๋ยวอั่นอีแม่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอั่นตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เอามานึ่งกบให้หล่ากินหล่าสิกินกบแล้วอีแม่เพิ่นบ่ค่อยมักดอกหล่านี่ตัวกินเลยอืม กับอั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าแม่ๆเพิ่นว่าโอ๊ยเห็นคลิปแบบนี้นั่งกินข้าวกับแม่ตอดแม่ไป แล้วคิดฮอดอีแม่เพิ่นคือสิอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดจั่งซี้นะพี่น้องนะ ขอบคุณนะคะ เพิ่นก็บอกว่า อีแม่คือกินเป็นตาแซ่บแท้เอายาย
หมดแล้วแหม ยังแต่ลำ
เจ้าก็ฮีดเอาตั่วเนาะยาย
โอ้ลำบ่มัก มันบ่อิ่มกินจั่งใดก็บ่อิ่ม
นี่เด้กินบักป้องแป้งให้แหน่
กินอยู่สองท่อนแข็ง ผู้เฒ่าบ่แม่นลวกเดะต้องต้ม ต้มเอาแข้วมันบ่แข็งแรง
เห็นไหม มันเนี่ยความกรึบๆแม่ยายถ้าถ้าต้มจนเปื่อยมันก็เละบวดๆไปแล้วเนาะ
อืม เอาก็ตามวัยเนาะ
ใช้แยงแขวมึงอะนะ
แข้วมีอยู่
เห็นว่าแต่ของมาเฒ่า
แข้วมีอยู่
เอาต้องพิสูจน์นะแม่ๆเนาะให้แยงแขวมึงนะ เอาปิดกล้องเขารัดกัน เอามาหยังนี่แล้วเอามาโซ่ซื้อเด้อ
ทอดต้องกรอบกว่านี้
จ้ะ
บ่
หันว่าทอดแล้วก็ว่า <laughs> ทอดฮอทดอกของว่านยาย มัน แบบว่าแข็งโป๊กก็เลยว่ามันกรอบโอ้ย เอาไปแล้วหันกินจนหมดด้วย นอนว่าเสียดายแล้วก็อยาก
ตั้งให้ก็ยัง
อืม
อันนี้ก็ต้องทอดกรอบอีก
จ้ะ แล้วเดี๋ยว
อันนี้พอสุกตัวนี้
อืม คิดว่าบ่ต้องกรอบหลายมันสิหยำง่ายแล้วก็ยากก็เก่าพี่น้อง จังว่าล่ะค่ะ ผู้สาวสมัยใหม่เฮ็ดแนวกินก็ประมาณนี้แหละแม่ๆ <laughs> สุกบ้างไม่สุกบ้าง แซ่บบ้างบ่แซ่บบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเอายายพอแล้วนั่นว่าอิ่ม
เอากินซื่อ
อืมไปพี่น้องคะนี่แหละล่ะกะไพ่แม่ไม่เฮ็ดคิดละกะตอดอีเมจักนิดจักหน่อยพ่อได้ยิ้มพ่อได้หัวนะคะพี่น้องคะถ้า พูดอะไรไม่ บ่สุภาพหรือบ่ดีกะขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเจตนาคืออยากให้มากินข้าวแซ่บๆด้วยกันแล้วก็อยากให้ผู้เฒ่ายิ้มอีแม่เป็นเป็นคนยิ้มยากจ้ะต้องตอดต้องแบบนี้แต่เราค่อยยิ้มเราค่อยหัวนะคะพบกันคลิปหน้ากับอิหล่าพากินกับอีแม่ด้วยจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า